ครับมื้อนี้ก็ มาตกปลานะครับ เมื่อวานเข้าไป ในเมืองนะครับ ไปพ้อของเล่นใหม่ครับ นี่ครับผม นี่ นะครับ ชุดตกสปิวนะครับยี่สิบบาทครับ เป็นร้านทุกอย่างยี่สิบบาทมากนะครับได้อุปกรณ์มานี่ อ่า เป็นชุดตกสปิวนะครับมีทุ่น มีทุ่น เนาะ มีทุ่นมีตะกั่ว มีตัวเบ็ดไห้มีสาย นะครับยี่สิบบาทได้สามชุดนะครับ คุ้มครับคุ้ม อ่าเดี๋ยวไป อ่าประกอบใส่คันเบ็ดเลยแล้วครับไป เอาครับเข้ากับประกอบเสร็จแล้วนะครับนี่ ใส่ทุ่น นะครับ อ่าใส่ทุ่น ใส่ตะกั่วใส่เบ็ดเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่ามื้อนี้สิมีผลงานบ่ นะครับ กับของเล่นใหม่ยี่สิบบาท นะครับ เบิ่งกันเลย นี่ครับตอนนี้ก็ได้มาแล้ว เจ็ดโตนะครับปลากระแยง อืม แต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนฉากที่ว่าไปซิดนะครับ อ่า ฝนตกมั้งหันนะครับฝนตกฟ้าก็ฮ้องก็เล่นปิดโทรศัพท์ใส่ไปใต้เบาะรถเนาะแต่ว่า มันก็ยังพอมีแสงอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยว ผมสิไปถ่ายตอน เดี๋ยวเฮาไอ้ ซิดลองเบิ่งนะครับว่ามันมันจะเห็นทุ่นบ่นะครับ ตอนนี้ หกโมงกว่าแล้วนะครับ แสงใกล้สิเบิดแล้วครับ ไปเบิ่งเลยครับ นั่นครับได้แล้วครับโอ้ นี่ครับ ปลากระแยงนะครับ นี่จะใส่พอดีครับมันนี้ ตะลิ่งก็สูงนะครับ ตะลิ่งก็สูง มันก็เลยนั่งยากแหน่จักหน่อย เอา แต้มที่แปดแล้ว แม่นบ่แปดแล้วมั้ง ครับผม ปลากระแยง กับอุปอุปอุปกรณ์ <laughs> วลินพันธ์อุปกรณ์นะครับ ตกปลาชุดละยี่สิบบาทนะครับ โอเคครับ